ประกันภัยยังเหลือถึงปีหน้าเลยนะครับ หัวเกียร์นี่ใสมากนะครับเห็นไหมโอ้โหสวยมากนะครับโลโก้ Ford ใสมากสวยจริงๆนะครับที่ผมบอกครับ สวยมากนี่โอ้โห ยางอะไรนี่มันจะพับ เบาะลงไปได้เดือน9นะครับก็คือเดือนกันยาปี67สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับ วันนี้ผมเป็นต่อครับพามาชมรถเก๋งนะครับน่าใช้อีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่น กับราคาสุดพิเศษราคาถูกมากนะครับคันนี้นะครับต้องเดี๋ยวขอพูดราคาก่อนนะครับคันนี้เป็น Ford Focus นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับ5 ประตูปี 2006 นะครับเดี๋ยวมาดูความพิเศษของคันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะคันนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับรถชาวต่างชาตินะครับท่านเอามาใช้ในไทยแล้วก็เดินทางเขาเรียกว่าดีกว่าเช่ารถนะครับซื้อไว้แล้วก็กลับประเทศบ้างแล้วก็กลับมาแล้วก็มาใช้บ้างนะครับก็แต่เข้าศูนย์ตลอดประกันภัยยังเหลือถึงปีหน้าเลยนะครับป.3 ยังเหลือถึงปีหน้า แล้วก็ในเรื่องของรถนี่เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดเลยนะครับถือว่ารถคันนี้สวยแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับมือเดียวป้ายแดงนะมาดูกันหน่อยในเรื่องของตัวรถนะครับแน่นอนสีดำนะสีดำก็ต้องมีเก็บสีเก็บงานมาบ้างนะครับอันนี้คือเจ้าของเดิมเก็บมานะแต่ผมแค่มาขัดสีอะไรเพิ่มเติมแค่นั้นนะไม่มีชนไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคันนงคันหน้าเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องอีกทีแต่ให้ดูตัวรถกันก่อนนะครับไฟเห็นไหมครับ อันนี้คือขัดมาบ้างนะครับแต่ต้องยอมรับว่าถ้ารถจอดตากแดดนี่ต้องเล่าให้ฟังนะเพราะด้วยวัสดุบางอย่างนะใครที่เคยใช้รถยุโรปอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ BM หรือว่า Ford ยุคแรกๆก็แล้วแต่นะครับพวกนี้มันจะเหลืองจะกรอบแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุคอนโซลนะครับต่างๆเบาะเบอะนะฮะถือว่าเขาใช้ส่วนใหญ่ในเมืองหนาวพอมาอยู่บ้านเราเองนะครับก็อาจจะถ้าดูแลไม่ดีนะอย่างที่บอกไปว่าไม่คลุมผ้าไม่จอดในร่มอะไรต่างๆเขาก็จะเหลืองจะกรอบจะแตกไปตามอายุนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ผมเลยบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าคันนี้นะครับเดิมแทบทุกชิ้นอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนี่ไฟเดิมนะครับ เห็นไหมครับใสมาก นี่คนดูแลดีมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับกระจังหน้าเนี่ยฮะยาวมาครับ นี่เห็นไหมฮะ สวยมากนะครับไฟรมดำด้านในนะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับเนี่ยชิ้นงานนะช่องไฟกันชนไม่มีตกเหมือนรถ หลายๆปีนะ <laughs> บอกงี้เนี่ยช่องไฟทุกอย่างเสมอสวยนะครับแล้วก็ด้วย body นะที่เป็น5ประตูท่านผู้ชมดูด้านข้างนิดหนึ่งนะครับจะเห็นถึงความ ผมว่าหล่อนะครับลงตัวแล้วก็มีความน่ารักอ่ะนะครับดู body ไม่ได้ใหญ่มากแต่ดูแข็งแรงนะครับเพราะด้วย body นี้เองนะครับเขาไปใช้แข่งนะแรลลี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับผมชอบไฟนะไฟท้ายที่เป็น เสายาวมาแบบนี้นะครับ สองข้างแล้วก็มีเหมือนสปอยเลอร์ขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวแข่งเขาจะเป็นสปอยเลอร์ใหญ่เลยนะครับดูสวยท้ายดูมนนะดูสวยดูลงตัวผมว่ามันสวยกว่าตัว4ประตูนะครับใครที่เอาไปแต่งเพิ่มก็แค่มีสปอยเลอร์นิดนึงใส่แม็กจัดทรงลงล้อเนี่ยสวยเลย <laughs> นะครับมีเซ็นเซอร์อะไรให้ครบ
75,000 บาท
นี่ให้ดูชิ้นงานนะครับนี่สวยนะเห็นไหมดูช่องไฟนะครับไฟยังใสอยู่กิ๊กเลยเห็นไหม นะครับสวยงามเดี๋ยวให้ดูรอบคันนะโดยเฉพาะสีดำเนี่ยอยากให้ดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าคันนี้เองเนี่ย ปกตินะผมเก็บสีทั้งคันแทบทุกคันหลังๆมานะผมเก็บแทบทุกคันเพราะว่าบางชิ้นมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่กำลังจะพาดูว่าคันนี้นะครับ ไม่ได้เก็บเลยนะครับเป็นการขัดสีเก็บงานมาแค่นั้นนะครับซึ่งก็ด้วยชิ้นงานนะฮะหรือว่าพลาสติกต่างๆก็ยังคงสวยงามอยู่นะเนี่ยตามอายุนะครับปี 2006 ถือว่าใช้ได้นะครับปี 49 เนี่ย body สวยนะครับฟิล์มติดมาอยู่คือมืดพอดี <laughs> ก็คือสวยแหละนะครับเพราะรถสีดำไงนะครับแม็กสวยนะครับแม็กเดิมยางสวยนะครับนี่ยางมิชลินนะถือว่าดอกเยอะๆนะครับใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับคันนี้ผมอยากนำเสนอมากเลยด้วยความที่เป็นเบาะกำมะหยี่ครับท่านผู้ชมต้องเรียนว่ามันดูแลยากนะก็ต้องบอกว่าถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยนะครับริ้วรอยก็จะเยอะหน่อยนะครับแต่คันนี้ถือว่าปีกเบาะสมบูรณ์นะครับเห็นไหมครับ ปีกเบาะดีนะครับหัวเบาะ สมบูรณ์เห็นไหมครับ นี่คือสัมผัสของเบาะกำมะหยี่เนี่ย มันดีมากเลยนะไม่งั้นรถพวก R35 หรือว่ารถ สปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์ต่างๆนะครับไม่เป็นกำมะหยี่ตรงพวงมาลัยอะไรต้องใส่ถุงมือขับกันหรอกฮะหัวเกียร์นี่ใสมากนะครับเห็นไหมโอ้โหสวยมากนะครับหัวเกียร์นะครับตรงช่องเก็บของอะไรต่างๆเนี่ยที่จุดบุหรี่ยังมีนะยังอยู่นะครับ ไม่ได้ใช้ด้วยเห็นไหม <laughs> สวยเลยนะครับช่องที่เขี่ยบุหรี่อะไรต่างๆเครื่องเล่นเดิมของ Ford เลยนะครับช่องแอร์เป็นวงรียังใช้งานได้นะแน่นแน่นใช้ได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหา นะถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวสตาร์ทหน่อย เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะ ใช้ได้มีเปิดฝาท้ายด้วย โอ้โหนิ่มมากนะครับ ใช้ได้นะ แต่เรียนนิดนึงนะครับหน้าจอมันจะซีดนะครับคือมันจะเป็นขาวๆนะครับจริงๆมันก็พอมองออกเห็นไหมมองนิดนึงจะเห็นอยู่นะครับแต่มันจะ เขาเรียกว่าจางๆนะครับจางๆมีรอยเป็นขึ้นมาให้บางๆนิดหนึ่งนะครับแต่ใช้งานได้ปกตินะครับเพียงแต่ว่าต้องดูนิดนึง พวงมาลัยเห็นไหมครับ คันนี้ไมล์130,000นะผมมองเห็นคือไมล์130,000กิโลนะครับสำหรับรถปี 2006 นะครับนี่ฮะลายของพวงมาลัยยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะอยากให้ดูมากเลยครับมันลายเกล็ดงูนะฮะสวยงามนะครับเนี่ยโลโก้ Ford ใสมากสวยจริงๆนะครับ นี่แอร์แบ็กก็คือโหเนี่ยปกติลอกไปแล้วนะถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนี่ไม่ต้องห่วงฮะสบายมากลอกแน่นอน สุดยอดมากคันนี้ดูแลดีจริงๆนะฮะ <coughs> ปุ่ม set reset อะไรต่างๆของหน้าจอก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะเอกลักษณ์ของรถยุโรปอยู่แล้วนะครับแอร์เย็นมากนะครับ ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมส่วนใหญ่รถยุโรปไม่ว่าเป็น Ford หรือ Mazda หรือ เบนซ์ BM เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ถ้าเทียบกับรถ Ford อะไรพวกนี้แอร์เย็นกว่ารถโตโยต้าอีกนะผมก็มองว่ามันเมืองหนาวนะแต่ทำไมแอร์มันเย็นจังวะ ประมาณนี้เอาด้านหลังลืมพาดูด้านหลัง ผมชอบก็คือมันมีแอร์หลังนี่ เดี๋ยวดูเบาะหน่อยโอ้โห ดูนะครับ ดูชิ้นงานนะครับดูเบาะครับโอ้โหความสวยของเบาะครับ นี่เห็นไหมฮะดูเขาดูแลครับ ดูของเบาะครับ สวยมาก นี่ที่วางแก้ว โหใสมากสวยจริงๆ ดูแลดีมากเลยนะเนี่ย นี่ฮะเห็นไหมด้านในคือ ไม่มี <laughs> ริ้วรอยเลยนะครับ อ่ะนี่ช่องแอร์มีให้นะครับช่องแอร์อ๋อยังแน่นนะฮะนี่โอเคใช้ได้ กระเป๋าจิงโจ้ยังตึงนะครับแข็งแรงไม่มีหย่อนไม่มียัดของอะไร ผ้าหลังคาครับท่านผู้ชมครับอยากให้ดูนิดนึงฮะ ผ้าหลังคาสวยอ่ะ คันนี้ใช้ได้เลย โอ้โหไม่มีแน่นอนไม่มีรอยเจิมอยู่แล้วแหละเพราะคงไม่ทำถือศาสนาพุทธนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูหน่อย เนี่ยเปิดด้านหลังหน่อย เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับโช้คดูหน่อยสิดีไหม โอ้ยโช้คดีฮะโช้คใช้ได้ครับ มีแผ่นบังสัมภาระมาให้ด้วยนะครับสามารถถอดออกได้นะครับก็จะมีสลักให้ถอดออกนะครับทีนี้ข้อดีของเขาก็คือถ้า5ประตูมันต้องพับได้นะครับนี่มันจะพับ เบาะลงไปได้ใส่ของ วางของที่มีลักษณะยาวลงไปนะฮะได้เลย เดี๋ยวผมพับฝั่งนี้ให้ดูด้วยดีกว่า เพื่อจะได้ตัดสินใจง่ายๆหน่อยสำหรับคนอยากหารถไว้ใช้งานนะครับนี่วางของยาวไปนู่นได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูยางอะไหล่หน่อย มันจะสวยจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวดูนิดนึง ชึบชึบเดี๋ยวนะ มันแคบๆนะมันจะดึงยากโอเคนี่โอ้โห ยางอะไหล่สมัยนั้นให้เป็นยางเป็นยางเล็กมานะครับยังไม่เคยใช้เลยครับนี่มีเลขด้วย80หรือ08ไม่รู้ <laughs> มันกลับหัว สวยนะครับเห็นไหมครับซุ้ม สวยเลยโอ้โห เนี่ย ยางอะไรยังเนียบๆอยู่เลย มือเดียวป้ายแดงอย่างนี้แหละครับนะเขาดูแลดี ใช้ได้ใช้ได้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดหน่อยนะครับ ต้องดูเอกสารหน่อยจำได้ว่า คันนี้มีประกัน เป็นประกันป.3 นะครับหมดนะฮะสิ้นสุด เดือน5นะวันที่5เดือน9นะครับก็คือเดือนกันยาปี67มีประกันเหลือด้วยนี่เอาไง สุดยอดมาก นี่แหละฝรั่งเขาใช้รถนะเนาะเราก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนละเอียดนิดหนึ่งนะครับจริงๆคนไทยเราก็ละเอียดแหละนะครับถ้ามีตังค์นะ <laughs> ถ้ามีตังค์มันทำได้หมดแหละนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราไม่ทำกันหรือไม่ใช้กันเนี่ย ก็เพราะว่าเราไม่มีตังค์เราก็เอาแค่นี้ก็พอละมีพรบคุ้มครองก็พอละ book service อยู่ครบนะครับนี่คู่มือการรับประกันบริการ มีใบเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดเลยนะเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดเลยโอ้ผมชอบอันนี้ด้วยนี่เห็นไหมถุงครับ ถุงตรง ไอ้ตรงเลื่อนเบาะยังไม่แกะเลย สุดยอดจริงๆครับคันนี้ดูแลดีมากดูหน่อยนะครับ เครื่องยนต์เป็นยังไง เวลาเปิดฝากระโปรงเข้ามาเปิดตรงนี้นะครับใช้กุญแจเปิดนะครับบางคนหาไม่เจอห้องเครื่องนะครับนี่เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับโอ้เต็มเลยนะคือห้องเครื่องเต็มบล็อกดีมากเลยนะครับนี่เห็นไหมน้ำยาหล่อเย็นเขาจะเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับเนี่ยพวก สติ๊กเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนยังสวยอยู่นะอาจจะมีคราบดินอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับยิงล้างแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้ล้างตรงนี้นะครับเพราะมันจะเปื่อยผมกลัวว่าไม่อยากให้เขาฉีดถ้าเขาเอาปืนมาฉีดแล้วมันจะเปื่อยจะยุ่ยไปนะครับอยากให้เดิมที่สุด เนี่ยห้องเครื่องสวยเลยนะครับไม่มีรอยรั่วซึมน้ำมันเยิ้มนะฮะ โอ้ สวยสวยสวย โอเคเอาล็อกนี่โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะใครที่สนใจนะครับ Ford Focus นะฮะเครื่องยนต์ 1,800 ซีซี ปี 2006 นะครับคันนี้เป็น 5 ประตูนะครับทรงสวยมากเอาไปแต่งจริงๆลงล้อสวยเลยนะรุ่นนี้ผมเคยใช้คันหนึ่งสีขาวนะครับลงล้อดูดีมากนะครับใครที่สนใจนะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะเบอร์โทรนะครับ 0984414994 นะครับ 0984414994 วันนี้ผมเป็นต่อขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ